กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มวัยแหมแล้ว มาพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยวันนี้น้องโบจะแกงมะพักนี่มะพักแกงใหญ่ๆแกงใส่ไก่เจ้าวันนี้นะ บอกเลยว่าหีบพวดพวดพวดเหมาะแน่นอนเจ้ามาตอนนี้เริ่มทำกันเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยเดี๋ยวอีแม่กกไก่เดี๋ยวน้องโบตำเครื่องมาหยอกพ่อแม่พี่น้อง เอากระเทียมไปเลยน้องโบอีแม่ง่างไก่แล้วเจ้า
อืม
โอเคออกก้อนนี่กับแม่
อ๋อก็แข็งออกก่อนเจ้า ก็แข็งก็หัว นี่นะ
ไป
นี่
หอมแดงเจ้านี่ ใส่ไป จะไขใบมะกรูดนี่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยย่อยๆไว้ละมันจะได้เรียกง่ายเจ้า
อืมตับไก่
อ่ะต่อไปใส่พริกเจ้านี่นี่ใส่กี่เม็ดมานี่เผ็ดน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะสี่หก แปด สิบ สิบสองสิบสามเม็ดเจ้านี่นะ แซ่บๆเลยวันนี้ นะกะปิเจ้า เนาะจานหม้อนี่
ดูหรอ
หม้อก่อน แกน้อง <laughs>
ตำละเอียดละเอียดน้อยกันเนาะ
น้องว่ะ กันน้องว่ะจานหม้อแม่แม่ยังน่าจะได้เด็กกี้รีแอคเด็กกี้ นอกจากตามให้ละเอียดละเอียดแม่มา
ตำเมื่อละเอียดเลยก็ลูก เจ้าปอกมาพักก่อนเจ้า
โบ๊ะเลยปับปับ
เดี๋ยวมันกะเขาปอกก่อนก็ลูก
เออ <laughs> ปอกเปลือกออกก่อนนะเจ้ามาน้องโบตำนี่เรียกพอดี
เขาปอกก่อน
เดี๋ยวฮือแม่ปอกมาพักเดี๋ยวน้องโบไปคั่วพริกแกงร้อนนะแม่เนาะเจ้า
เจ้าเดี๋ยวกูหลอกคั่วไก่เลย
เจ้า ตั้งโมใส่น้ำมันเจ้ารอพริกที่เขาตำตะกี้ลงไปมีก่อนอืม อ๋อหอมพ่อแม่พี่น้องแต่อาจจะจามน้อยนะเจ้า เอาไก่ตีแม่กกตะกี้ลงไปคั่วด้วยกันนะเจ้า ลงไปตัวอีกวะ <laughs> ลงไปคั่วเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยอ่ะสักกึ่งหนึ่งปอเจ้า อ่ะคั่วไปคั่วมาไก่ได้ตีแล้วเจ้าเติมน้ำสะอาดลงไปเจ้าเอาหมอกท่วมไก่พ่อแม่พี่น้องเหย
นี่นะ
น้ำเดือดสบู่สบู่นี่มาฟักกกแล้วพอดีพ่อแม่พี่น้องเหยเอาใส่ลงไปเลยเจ้ามาก่อยเนอะระวังสะเด็นเจ้า ป๊าบ หน้าตาใครดูใครนี่ก็แซ่บมากพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่
ใส่น้ำผ้าให้น้อยเจ้า อ่า ใส่กระน้ำมัน ใส่น้ำตาลให้น้อยเจ้า
อ่า
ผงปรุงรสเจ้าใส่ผงอร่อยเจ้า คนข้าวนี้ก็รอสุก อื้อหือ
ผักปอมเจ้าฮะไปเลย อ่ะไปเป็นน้องเจ้ากินข้าวกันเลย เรียบร้อยแล้ว แกงมาฟัก อืมบ่แม่
เจ้าเจ้า
อืมแล้วมีป๋ามีไก่แหมบนนี่ขอจ้ำกันเลยเนอะปอแม่เป็นน้องเหยอืม
อื้อหือ
อืมมาฟักแล้ว
อื้อหือรออ่ะ
อืมตัดผมมาไม่รอว่ะอืม
เหมือนเจอได้แต่
หัวใจ
อืม
อืมอืมจิ้มแกงมันพักมันน้องเนี่ยน้องเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าแหม่ปรุงเล็กน้อย
อร่อย
พอจิ้มแกงมาพักมันอ้าวแต่ว่าแบบโอ๊ยแม่เขาตึงอยากกินสู้อีน้องตึงไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวปล่อยอย่าไปเอ๊ะ
ไอ้น้องเนี่ยกับข้าวหลามนะ
อืมอยากอะฮะผมเป็นน้องเจ้ากินมาให้บดีก่อนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อยากทำแกงมาฟักสูตรน้องโบใกล้อีแม่สูตรมาซ้ำ <laughs> อร่อยมาซ้ำจำสูตรมาได้ <laughs> สูตรอีแม่ก็น้องโบนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องเหยลองไปทำได้เจ้าบอกเลยว่ามะเนาะแม่เนาะหีบปวดปวดปวดอืมขนลุกพ่อแม่พี่น้องเหยป้าสำหรับคลิปนี้น้องโบก็อีแม่ต้องลาไปเพียงแต่อีก่อนนะเจ้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้น้องโบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจน้องโบโตเต็มไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโบคนงามคนนี้เด้อเจ้าป้ากันใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบายเจ้า
บ๊ายบายเจ้า
อีแม่ชอบลากเขินอะเลยอะ
เจ้า
ป้าบ๊ายบายครับ
บอกบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายครับ <laughs>